Augment แรกผมเลือกที่หยิบเป็น Table Scrap นะครับ เป็น augment ที่โคตรเก่งนะ ความสามารถก็คือถ้าเกิดเราอยู่ในวงล้อใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมันมีตัวที่เหลืออยู่ในวงล้อเราก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวฟรีๆเลยด้วยเท่ากับรอบนั้นเราได้ชิ้นส่วนไอเทมสองชิ้นเลยนะ คือมันเป็น augment ที่เก่งมากผมเลยเลือกที่จะหยิบมานะครับ ต้นเกมผมได้มาเป็นสเวนนะ แล้วผมก็ตั้งบอร์ดเป็น Conqueror ไปก่อน แต่ว่าสเวนนี่ผมจะเอาไปทำแบบว่าเป็นแนวหลังนะ ไม่ได้จะเอาให้มันเป็นแท้งนะครับ ใน comp สี่ From Swap ที่ผมกำลังจะเล่นนะเนาะ ก็คือจะให้สเวนเป็น damage เวทหลักๆเลย แล้วก็เล่นคู่กับเจสนะที่เป็น damage กายภาพนะครับ ส่วนแท้งหลักของเราก็จะเป็นตัว Elite นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็จะเติม Bruiser ให้มันนะ บอร์ดที่เราจะไปจบช่วงท้ายเกมก็จะเป็นสี่ From Swap แล้วก็สี่ Conqueror นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดผมได้ตา Conqueror ผมก็จะไปเล่นเป็นหก Conqueror เลยนะ ไม่ได้เล่นแบบสี่ From Swap สี่ Con อะไรแบบนี้นะครับ ก็ไปเล่นสี่ From Swap หก Con เลยดีกว่า แต่ถ้าเกิดไม่ได้ตาผมแนะนำให้เล่นแค่สี่ก็พอ แล้วก็เอาสล็อตของไอตัว Conqueror หนึ่งบาทสองบาทอะไปใส่พวกตัว สี่ ห้า บาทเก่งๆน่าจะดีกว่านั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ถึงรอบวงล้อแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันจะได้ของ สองชิ้นจริงหรือเปล่านะ อันนี้ผมหยิบมาเป็นล็อตนะครับ แล้วผมแล้วมันเหลือเป็นอ่าหมัดหนึ่งอันเห็นไหมรอบเนี้ยผมจะต้องได้เป็นหมัดกับล็อตนั่นเองนะครับ ผมสามารถทำเป็น เจ จี ได้เลยคิเวทนะครับทำให้สเวนได้เลยเห็นปะมันเป็น augment ที่ดีนะครับเนี่ยเห็นไหมผมได้มา สองชิ้นนะครับไอเทมผมโคตรดีนะเว้ยก็ถ้าเจอก็หยิบมาก็ได้นะครับ ผมแนะนำเหมือนกัน augment นี่ดีอยู่ แต่ที่ผมเลือกที่จะไม่ทำเป็นหมัดคิเวทเพราะว่าสเวนผมมันต้องเป็นแท้งไปก่อนนะครับในช่วงต้นเกมอะแล้วผมสามารถ slam เป็นกุนซูได้เอาให้ดาเวนที่มันเป็น สอง ดาวแล้วใช่ไหมแล้วก็มันจะเก็บ stack ของ Conqueror ให้เราได้เรื่อยๆนะครับได้ของต้นเกมมาค่อนข้างดีนะ Conqueror นะครับมันทำให้เราแบบว่ามี econ ที่ดีมากขึ้นอ่ะผมเลยเลือกที่จะทำแบบนี้นะครับไม่เอาไปทำเป็นอ่า เจ จี ไปเล่นสเวนเลยในตอนนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดผมไปทำแบบนั้นอ่ะบอร์ดผมมันจะอ่อนมากเว้ยเพราะว่ามันจะไม่มีตัวแท้งเลยนะ damage ก็เยอะจริงแหละแต่มันจะไม่มีแท้งมันก็จะเล่นไม่ได้นั่นเองนะครับ Augment ที่สองนี่ผมหยิบมาเป็นแพนดอร่านะครับเพราะว่าผมจะเอาไป flex ของในช่วงท้ายเกมอย่างที่บอกเลยไหมก็เล่นไปก่อนช่วงต้นนะครับมีอะไรก็ slam ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวท้ายเกมเราค่อยไปเปลี่ยนของเอาก็ได้ได้แพนดอร่ามาก็จะดีนะไอ้กุนซูนี่ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับแต่ว่าเจสอะใส่กุนซูไม่เก่งนะอันนี้ผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะเจสใส่กุนซูไม่เก่งนะครับเอาไปให้พวกแก๊งแพงถืออะไรแบบนั้นจะเก่งกว่าเจสที่ผมจะแนะนำก็จะเป็น ไอ อี โชจินแล้วก็ damage อีกชิ้นหนึ่งอะไรก็ได้ครับเอ่อ จี เอส ก็ได้การ์ดเบย์ก็ได้นะครับนั่นแหละของ เจ ส สามชิ้นที่ผมจะแนะนำนะไม่แนะนำให้ใส่กุนซูเท่าไหร่เพราะว่าไม่เก่งนะครับแต่ว่าที่ต้องมีก็คือโชจินกับ ไอ อี นะอันนี้ผมได้มาเป็น ไอ อี เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะไปหาเป็นโชจินอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะหา tier มานั่นเองตอนนี้ผมก็ชนะมาได้เรื่อยๆเลยนะครับก็บอร์ดมันค่อนข้างแข็งนะได้เป็นสี่ Conqueror เรียบร้อยแล้วก็เก็บ stack ของ Conqueror มาก่อนนะครับเอา value จากมันนะมันก็จะได้ตังค์ได้ตัวละครนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปขายเราก็จะได้ตังค์มันจะทำให้เราขึ้นเวลไวนั่นเองนะก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนบอร์ดกันอีกทีน่าจะช่วงสี่ขีดสองนี่แหละครับอ่า augment สุดท้ายอ่ะเดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนบอร์ดกันตรงนั้นแหละ ในรอบวงนี้จริงๆผมก็อยากได้เป็น Tear นะเว้ยแต่ว่าผมคิดว่าเอาตัวสี่บาทมาดีกว่าแล้วได้เกาะครับผมเอาไป slam ของอีกชิ้นหนึ่งได้ดีกว่านะของแท้งนะครับ Tear เราค่อยไปหาในช่วงหลังๆก็ได้เพราะเรายังไม่ได้จะเล่นเจ๊ตอนเนี้ยแต่ว่ามันไม่มีคนเลือก Tear เว้ยทุกคนแล้วมันทำให้ผมได้ของมาสองชิ้นฟรีๆเลยซึ่งผมได้ Tear มาด้วยนะคือแบบชิลจัดแล้วก็ Conqueror แจกมาเป็นตัวของ Elite ด้วยนะครับตาเนี้ยเห็นไหมมันทำให้ผมแบบไม่ต้อง roll อะไรเยอะเลยอ่ะก็คือชิลจัดนะเดี๋ยวก็ใกล้จะขึ้นแปดได้แล้วนะครับ แล้วก็ไต่ rank นะครับผมจะแนะนำว่ามีไอเทมอะไรก็ slam ไปครับไม่ควรดองไอเทมไว้เยอะนะถ้าเกิดเราเสียเลือดต้นเกมเยอะท้ายเกมเราจะเล่นยากนะครับมีอะไรก็ slam ไปเลยแล้วก็ไปคิดเอาว่าเราจะเล่นเป็นบอร์ดไหนนะจบรอบ creep มานี่ผมได้มาเป็นของเอมเบซ่าเรียบร้อยนะครับก็ได้มาเป็นไอ้นี่ครับไอชื่ออะไรนะ Edge of Night นะครับก็เดี๋ยวหาเป็น Tear อีกอันนึงก็จะ slam เป็น เอช โอ เจ ให้มันนั่นเองโอเคผมผมก็ขึ้นแปดมาเรียบร้อยแล้วนะแล้วผมตัดสินใจว่าผมจะไปเวลเก้าเลยแล้วกันนะครับเพราะผมคิดว่าบอร์ดผมไหวเว้ยผมสามารถลัดขึ้นเก้าได้เลยแบบไม่ต้อง roll ที่เวลแปดนะ skip เวลแปดไปเลยนั่นเองนะครับโอเคก็นี่คือแผนของเราก็คือเราจะไม่ roll แล้วเราจะไปเวลเก้าเลยเลือดผมเหลือเยอะครับเรายอมโดนตบประมาณ สาม สี่ เอ้ย สอง สามรอบอะไม่เป็นไรครับเลือดก็เหลือประมาณครึ่งหลอดอะไรเงี้ยก็สามารถเล่นได้อยู่เออก็เลยแบบคิดว่าไปเวลเก้าเลยแล้วกันเนาะ Augment สุดท้ายนี่แน่นอนเลยเป็น augment ที่ผมไม่ค่อยข้ามแน่ๆครับนั่นก็คือ Piercing Lotus นะครับเป็น augment ที่ดีนะเพราะว่ามันทำให้เราได้เจาะเกราะด้วยได้คิเพิ่มด้วยเออมันมัน augment ที่เก่งเลยผมหยิบบ่อยมากอันนี้ผมก็อัพเวลมาได้ครึ่งหลอดแล้วนะช่วงเวลแปดนะครับเลือดเหลือเก้าสิบอะสามารถไปเวลเก้าได้เลยเราจะไปหาพวกเจสอะไรได้ง่ายกว่า roll ที่เวลแปดนะแต่ถ้าเกิดเอาไปเล่นตามแล้วแบบบอร์ดไม่ไหวสู้ใครไม่ได้เลยเราก็ roll ก่อนก็ได้ครับช่วงเวลเจ็ดเวลแปดอะไรเงี้ย roll ให้บอร์ดแข็งก่อนนะครับเพื่อที่จะ save เลือดอะต่อให้เราไม่ top four เราก็เล่นให้แบบเราได้อันดับที่ดีๆกว่าจะที่เจ็ดที่แปดจะดีกว่านะเออนั่นแหละครับ ถึงรอบวงตรงนี้ก็แพ้ไปสองรอบแล้วครับ ก็อย่างที่บอกเลยคนอื่นเขา roll กันฮิตนู่นนี่ฮิตฮิตนี่กันแล้วอ่ะเราเลือกที่จะขึ้นเวลเก้าใช่ไหมมันก็บอร์ดไม่เก่งเท่าเขาอยู่แล้ว เราก็ยอมเสียเลือดนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็ได้ของมาสองชิ้นอีกแล้วนะ เห็นว่าได้หมัดเพิ่มมาอีกอันหนึ่งแล้วก็ผ้าคลุมนะครับ มันทำให้ผมได้ของสองชิ้นเลยจากไอเนี่ยไอ <laughs> augment แรกอะเนาะโอเคหมัดนี่ผมน่าจะเอาไปทำเป็นไอ้นี่ไหมเฮดอีเวนชาวปะ ไม่ชัวร์นะครับว่าชาวทำอะไรดีนะ น่าจะทำเป็นเจาะเกาะไหมเจาะเกาะทำไม่ได้ครับเพราะว่าเรามีไอ้นี่อยู่แล้วงั้นผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็ขึ้นเก้ามาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ได้เวลา roll แล้ว เราเจอเจสเรียบร้อยครับก็ได้เป็นสี่ Form Swap แล้วนะเดี๋ยวก็จะถอดของนะครับเอาของใส่ให้เจสดีกว่าอ่ะนั่นแหละครับ อีกชิ้นหนึ่งที่จะทำนั่นก็คือ guard break นั่นเองนะโอเคส่วนกุนซูที่ผมก็เอาให้แก๊งแพงถือไปเห็นไหม augment ดีนะครับเราได้ของแบบเยอะมากๆนะในรอบนี้นะครับได้ของเยอะกว่าคนอื่นแน่ๆอ่ะเออคือดีจะจัดนะโอเคก็เล่นบอร์ดนี้ไปเลยครับแล้วเราก็ roll เรื่อยๆนะในช่วงเวลเก้าเพื่อที่จะให้บอร์ดเราฮิตสองดาวให้หมดนั่นเองนะครับก็มันเป็นเล่นแบบ skip เวลแปดเนาะแต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกครับบอร์ดไม่ได้แข่งขนาดนั้นก็ roll ช่วงเวลเจ็ดเวลแปดให้บอร์ดแข่งก่อนแล้วค่อยขึ้นเวลมาก็ได้นะ เห็นไหมหลังจากที่ผมได้เจสขึ้นมามีของให้มันผมสามารถ comeback กลับมาได้แล้วนะครับ Anomaly นี่ผมเลือกเป็นอ่า comeback story นะเอาไปให้เจสนะครับความสามารถก็คือเรายิ่งเลือดน้อยเท่าไหร่เราก็จะยิ่งตีแรงเท่านั้นนะครับก็ดีนะเพราะว่าเราเลือดน้อยอยู่แล้วอันนี้เป็นโหมดแรงนะครับยังไงเราก็เลือดน้อยอยู่แล้วเราไม่มีทางเลือดเยอะแน่ๆครับอันนี้ผมก็ roll เรื่อยๆนะเพื่อที่จะหาเจสสองดาวให้ได้นะครับถ้าเกิดได้เจสสองดาวก็คือเกมนี้ผมชิลจัดเลยแต่อย่างที่บอกครับมันก็หายากนิดนึงนะเพราะมันตัวห้าบาทนะครับอันนี้ผมได้มาเป็นเคสลินนะผมก็เอาไปเล่นไปก่อนนะครับเพราะว่ามันเก่งนะเอาไปเล่นก่อน บอร์ดเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับตอนนี้ผมถอดเหลือสี่ Conqueror ไปแล้วนะก็ลัมเบิลนี่ต้องเล่นนะครับน่าจะเอามาเล่นแหละใส่แทนศิวิกานะครับมันติด Sentinel ด้วยอ่ะศิวิกานี่ไม่ได้เล่นนะเพราะว่ามีพิทไฟเตอร์ก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับใส่เป็นลัมเบิลดีกว่าให้มันช่วยแทงนะครับ damage ผมมีพอแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นเอมเบซ่าแบกด้วยแหละผมก็เลยเลือกที่จะใส่ลัมเบิลดีกว่า ลัมเบิลนี่ถ้าเกิดมีของใส่ให้มันก็จะดีนะเอมเบซ่านี่ผมก็ทำของให้มันนะครับเพราะว่าจะให้มันแบกนะอย่างที่บอกไปเลยก็ roll ครับ roll เรื่อยๆแหละตอนนี้ก็ยังไม่เจอเจสเพิ่มเลยเว้ยค่อนข้างจะ sad อยู่แต่ได้เป็นอ่าเอมเบซ่าสองดาวเรียบร้อยแล้วโอเคอันนี้ถือว่าโอเคเลยก็ได้เอมเบซ่ามาช่วยแบกนะครับบอร์ดเราก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยคือเวลเก้านะเดี๋ยวผมจะถอด Conqueror ออกตัวหนึ่งนะครับน่าจะเป็นตัวดาเลียสนะใส่เป็น mod แทนนั่นเองนะครับ ส่วน fight นี้สู้ไม่ได้นะครับ เพราะบอร์ดเขาฮิตหมดแล้ว แต่บอร์ดเรายังไม่ฮิตเลยอ่ะ ข้อเสียของการรีบขึ้นเก้าก็คือเราจะถ้าเกิดเราหาตัวไม่เจอเลยอ่ะมันจะทำให้เราเล่นได้ยากนะครับ อืมก็อาจจะเลเวลแปดก่อนก็ได้นะ แต่ผมที่ผมรีบขึ้นเวลเก้าเพราะว่าตอนนั้นผมเลือดเหลือเยอะด้วยแหละ ผมเล่นได้นะครับเอ่อถ้าเกิดเจสผมไม่สองคือผมได้เสียเลือดเรื่อยๆแน่ครับ เพราะมันเข้า stage ห้าแล้วบอร์ดคนอื่นเขาเริ่มเก่งกันแล้ว อันนี้ผมน่าจะดองกิโลไปเรื่อยๆครับเพื่อที่จะหาเจสสองให้ได้นะ ขาดอีกแค่ตัวเดียวนะครับก็จะเจสสองแล้ว ส่วนเคสลินนี่เราจะไม่ได้เล่นหรอกครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะเปลี่ยนเป็นอะไร หก บาทน่าจะดีสุดแหละถ้าเกิดผมเจอนะ โอเค ผมก็ดองกิโลไปเรื่อยๆครับ อยากได้เจสสองอ่ะ แต่ไม่รู้จะฮิตตอนไหนนะ ส่วนสเวนนี่ถ้าเกิดมันสามดาวได้ก็ดีนะครับ แต่เกมนี้ผมไม่ได้เก็บนะ เพราะว่า มันขี้เกียจหาเออขี้เกียจเก็บครับเอาตังค์ไป roll หาเจสดีกว่า ส่วนในรอบนี้นี่ผมได้มาเป็น mod เรียบร้อยแล้วครับ อย่างที่บอกเลยต้องเล่นแน่นอนเพราะ mod มันเก่งมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะหาของให้มันนะ แล้วก็เจสนี่จริงๆ ผมเอาเสาไปวางตรงนั้นนี่ไม่ถูกนะ ผมต้องเอาวางข้างหลังนะครับ ผมลืมอันนั้นน่ะ เจสต้องเอาเสาวางหลังนะ อันนี้คือผมเล่นพลาดนะเว้ย ผมผมจำผิดว่าเจสเจสมันไอ้นั่นมันต้องเอาเสาไว้ข้างหลังนะ อันนี้ผมได้เป็นเจสเรียบร้อยนะครับ แต่โอเค ตัดสินใจขายเป็น elite ไปเลย แล้วก็อ่าเอาเจสอันนี้ซื้อเจสสองดาวดีกว่า โอเค อันนี้เจสกับเสามาอยู่ข้างหลังแล้ว เออจริงๆเสามันต้องควรอยู่ข้างหลังเว้ย แต่ผมเอาไปไว้ข้างหน้า เพราะว่าผมน่าจะจำผิดนะ มันไม่ได้เล่นเป็น fighter นะครับ ที่จะเอาไปวางข้างหน้าเนาะ ในรอบวงนี้ก็อย่างที่บอกเลยเราได้เป็นไอเทมสองชิ้นแน่นอนนะครับ ผมเลือกที่จะหยิบเป็น blue buff มานะ น่าจะเอาไปใส่ให้แก๊งแพงนะครับ แล้วก็เราจะได้อีก augment เอ้ยอีกไอเทมหนึ่งฟรีๆนะครับ แต่ว่ามันจะสุ่มนะจากที่เหลือนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรเนาะ ถ้าเกิดได้เป็นแบบของดีก็ดีไปตรง comp อะไรเงี้ย แต่อันนี้เราน่าจะได้ของไม่ดีหรือเปล่า ผมเห็นแวบๆว่ามันคือ Statikk Shiv นะครับ <laughs> บอร์ดเราไม่ใช่บอร์ดเวทนะ ใส่ Shiv ไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมน่าจะทุบแหละ เออเดี๋ยวผมน่าจะทุบแหละ โอเค อันนี้ผมก็หายนี่นะลัมเบิลนะครับ เอาลัมเบิลสองดาวให้ได้นะ ก็จะเก่งเลยอ่ะ อันนี้ผมได้ หก บาทไปแล้วเห็นปะผมก็เปลี่ยนแทนเคสลินไปเลย โอเค ไม่เจออะไรเพิ่มนะครับ ได้มาเป็นชีฟจริงด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมน่าจะทุบทิ้งแหละ ส่วนเอเวซ่านี่ผมของครบเรียบร้อยแล้วเอ่อชีฟนี่เออจริงๆใส่ให้หมดได้อยู่นะ เออชีฟใส่ให้หมดได้ไม่แย่นะครับ แต่ว่าผมไม่ชัวร์ว่าผมทุบหรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้นะครับ แต่ blue buff นี่ผมน่าจะเอาใส่ให้แก๊งแพงแน่นอน อันนี้ผมก็คิดอยู่ว่าผมจะใส่ให้ใครดีนะตอนที่เล่นนะครับ โอเคชีฟนี่ผมน่าจะใส่ให้หมดไปก่อนเนาะ แล้วก็ blue buff นี่ก็น่าจะเอาใส่ให้แก๊งแพงแหละ ผมก็ต้อง roll เรื่อยๆแหละครับหาตัวให้บอร์ดเรามันเป็นสองดาวให้หมดนะอันนี้ผมได้อีลิทสองดาวมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะถอดนะครับจากของแท้งที่สเวนเอามาให้อีลิทดีกว่าอย่างที่บอกเลยว่าบอร์ดเราเอาไอตัวของอีลิทเป็นแท้งหลักเนาะอันนี้ผมทุบไอ้นี่ไปนะบูบัฟนะครับเพราะว่าแก๊งแพงมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะเออผมเลือกที่จะไม่เอาให้มันละกันอืมผมคิดดูแล้วเนาะแล้วก็ได้มาเป็นไอ้นี่ครับเอ่อหมัดคิอ่ะเดี๋ยวจะใส่ให้หมดนะครับหมดเราเก่งกว่าแน่นอนนะโอเคก็ใส่เป็นแบบนี้ไปแล้วอีเวนต์เช้านี่ผมน่าจะทุบหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าน่าจะใส่ไปก่อนแหละให้มันเจาะเกาะนะครับให้เจ๊เรามีเจาะเกาะคือมันจะเก่งแน่ๆครับ บอร์ดเราตอนนี้คือแบบสูสีกันจัดเลยนะครับทุกคนเลยอันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเอาของจากเอมเบซ่าไปให้หมาดีกว่านะครับผมว่าน่าจะเล่นหมาดีกว่าลองครับลองอันนี้ผมน่าจะลองแหละก็เปิดไอเทมอันนี้มาผมน่าจะเอาของให้หมดนะหรือไม่ก็ให้อีลิทอีกตัวหนึ่งนะเลือกที่จะหยิบเป็นไอ้นี่ไปเลยครับวอร์มอกเลยเอาใส่ให้อีลิทไปนะครับเดี๋ยวผมน่าจะถอดของจากเอมเบซ่าเอามาให้หมาเล่นดูนะผมจำได้ครับว่าหมามันช่วยแบกผมได้อยู่นะครับในช่วงท้ายอ่ะเออก็เลยเลือกที่จะเล่นหมานะครับโอเคแต่ละคนคือแบบตึงจัดเลยดูเลือดแบบเหลือพอๆกันหมดเลยนะไม่รู้นะครับว่าใครจะได้แชมป์ไปนะครับในตานี้นะบอร์ดเราก็พอๆอยู่นะพอๆทรงๆอยู่อ่ะเออแต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะคนอื่นเขาน่าจะฮิตกันตูมตามแล้วอ่ะแต่บอร์ดแล้วก็ฮิตกันหมดแล้วแหละเหลือแค่หมดสองดาวนะครับ มอดก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญในบอร์ดเราเหมือนกันนะครับถ้ามันสองดาวได้คือยังไงเราแบบชิลแน่ๆครับแต่ตอนนี้มันยังไม่สองนะก็ให้เป็นเจสแบกไปก่อนนะครับอีลิทก็เป็นแท้งตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับถ้าเกิดมีของให้มันนะต้อง roll ให้สองดาวด้วยนะครับบอร์ดนี้ก็ไม่ได้เล่นยากอะไรนะแค่ทำยังไงก็ได้ให้เราขึ้นเก้ามาหาพวกตัวเจสอีลิทมอดพวกไอ ตัวเก่งๆในบอร์ดเราให้มันเป็นสองดาวให้หมดอะแค่นั้นเลยครับไม่ได้เล่นยากอะไรเลยอันนี้ผมได้มอดเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วผมก็เลือกที่จะ roll เลย น่าจะ roll แค่นี้ก่อนค่อยๆ roll นะครับเลือดผมเหลือเยอะอยู่นะเหลือสามคนสุดท้ายแล้วครับตอนนี้เลือดคือแบบสูสีกันหมดเลยนะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมจะแนะนำสำหรับ comp นี้ก็คือถ้าเกิดมี augment econ นะที่แบบช่วยเพิ่มเวลเพิ่มตังค์อย่างเงี้ยครับแนะนำให้หยิบมาเลยแล้วรีบขึ้นก้าวมาให้ไวนะจะทำให้เราแบบมีเงินเยอะกว่านี้ที่จะ roll อ่ะเอออันนี้ผมไม่มี augment econ ไงผมเลยต้องแบบใช้เงินเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับเห็นปะมันก็เลยแบบไม่ไหวนะครับบางทีแล้วคนนี้เขาไฮเมอร์สามไปแล้วนะครับเขาน่าจะการันตีที่หนึ่งแล้วมาดูว่าผมจะสามารถ comeback กลับมาได้หรือเปล่านะเหลือชีวิตสุดท้ายนะครับกับไอคนที่สามที่เหลือเลือดหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าภาพจะเป็นยังไงนะส่วนในรอบนี้ผมน่าจะหยิบเป็น อะไรดี mod นะครับอ่าหยิบเป็น mod นะครับเพราะว่า mod ผมสองแล้วเออน่าจะเปลี่ยนภาพได้อยู่ ถ้าเกิดผมชนะไอ้ที่สามได้ผมก็จะได้ที่สองนะซึ่งผมไม่สามารถชนะไฮเมอร์ได้แน่บ้านนั้นเขาเป็นไฮเมอร์ไอ้นี่ครับแปด Visionary นะแบบมัน cast รัวๆเลยอ่ะเรารับ damage ให้ไม่ทันแน่ๆครับไม่พอแน่ๆฮะส่วนลัมเบิลนี่ผมน่าจะยังไม่ได้อัพมันนะเพราะว่ามันไอ้นี่นะเอ้ยผมเริ่มจะอัพแล้วแต่ตอนแรกผมไม่ได้อัพนะอันนี้คือผมเริ่มอัพนะครับโอเคก็เดี๋ยว roll ครับไม่น่าจะ roll ปะไม่น่าจะมีอะไรให้ roll แล้วว่าเออบอร์ดเราเหลือแค่ไอ้นี่แล้วไปเวลสิบอะบอร์ดเราคือ cap แค่นี้นะเออช่วงเวลเก้าครับใช่แต่ว่าทำไงไม่ได้แล้วครับก็ roll ไปเลยเพราะว่าเราไม่สามารถขึ้นสิบได้แน่นอนเลือดเราหมดก่อนแน่ๆครับก็ roll ไปเผื่อเจออะไรแปลกๆนะวิกตงวิกเตอร์อะไรอย่างงี้นะครับก็เอามาเล่นได้แทนแบบหมาอะไรเงี้ยเออมันน่าจะเก่งกว่าแน่ๆแหละครับแล้วก็เอาของที่หมาเอาไปใส่ให้เอมเปซ่าเหมือนเดิมอ่ะได้นะครับแต่ว่าผมไม่เจอนะก็เลยต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนโอเคมาดูนะว่าผมจะสามารถชนะชนะไอ้ที่สองไอ้ที่สามนี้ได้หรือเปล่านะถ้าเกิดชนะไอ้คนนี้ได้ผมก็น่าจะการันตีแล้วว่าผมสามารถได้ที่สองแน่ๆครับเกมเนี้ยถ้าเกิดไม่เจอไฮเมอร์สามเราชนะแล้วเว้ยเกมเนี้ยทุกคนเออ มาครับ fight ตัดสินแล้วมาดูว่าผมจะสามารถชนะไอ้ไฮเมอร์สามได้หรือเปล่านะของเขาแบบดีจัดเลยอันนี้ผม position นะครับให้ mod ผมไปดึงโดนไฮเมอร์ดิงเจอร์เขานะเอ้ยแต่ว่าไฮเมอร์เขาตายนะครับและเรียบร้อยครับฝั่งนี้เป็นฝ่ายผมที่ชนะมาได้นะครับรอบนี้ไฮเมอร์สามก็ไม่ไหวกับบอร์ดเรานะเห็นปะถ้าเกิดผม scout อะแล้ว scout ให้แบบ position อะ scout แล้ว position ทำให้ mod ผมสามารถดึงโดนไอตัวไฮเมอร์ได้คือผมชนะได้เว้ยเพราะ mod ผมมันทุบโดนแน่ๆโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า fight อีก fight หนึ่งจะเป็นยังไงนะโอ้โหเสียดายว่ะผมเลือดไอคนนั้นเขาเหลือเยอะไปหน่อยอะไม่งั้นคือผมชนะแล้วเว้ยแบบนี้เสียดายจัดในรอบนี้ผมเลือกที่จะ roll นะครับแล้วผมดันเจอวิกเตอร์ไงอันนี้คือจุดพลาดของผมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าเกิดผมไป scout ฝั่งนู้นอะแล้วผมเล่นให้ทันอะ position ให้โดนอะผมสามารถชนะได้นะเว้ยแต่อันนี้คือผมเลือกที่จะเล่นเป็นไอ้นี่ครับไอ อ่าวิกเตอร์นะแล้วก็ไม่ได้ไป scout ฝั่งตรงข้ามเลยเว้ยว่าเขา position ยังไงอะเออผมผมเลยแบบเสียเลยอะอันนี้คือผมเล่นไม่ทันจริงๆนะคือถ้าเกิดผมเล่นแบบเดิมอะแล้วผมไปส่องเขาบ่อยๆอะแล้วดูว่าเขา position ยังไงอะคือผมสามารถชนะเขาได้อย่างที่รอบที่แล้วที่เราทำได้เลยนะเว้ยคือเสียดายจัดเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าภาพรอบนี้จะเป็นยังไงนะคือผมไม่ได้ position นะครับแล้ว mod ผมตายไปเลยไม่ได้ cast นะครับได้ cast เดียวตีทีเดียวเห็นไหมนั่นแหละถ้าเกิดผม position แล้วทำให้ไฮเมอร์เขาโดน stun ได้อะผมคือผมชนะเลยเว้ยเกมเนี้ยแต่แอบเสียดายแล้วคือผมเล่นพลาดไปนิดนึงนิดเดียวจริงๆคือผมไป roll แล้วดันเจอวิกเตอร์ไง <laughs> ก็เลยอยากจะเล่นวิกเตอร์นะครับเผื่อแบบจะการันตีชนะอะไรอย่างนี้แต่มันไม่นะครับคือจุดจุดสำคัญเลยคือเราต้องเอา mod ดึงไฮเมอร์เขาให้โดนนะครับแล้วก็เอาไฮเมอร์เขามาทุบนั่นแหละคือจุดสำคัญเลยของอ่าบอร์ดเราเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็เกือบชนะและนิดเดียวครับเฉียดไปนิดเดียวจริงๆโอเคก็เดี๋ยว อ่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยคือ econ เราดีสุดเลยเห็นปะทุกคนสี่ร้อยคนอื่นก็สามร้อยกว่ากัน <laughs> ใครที่อยากจะเติมเกมผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลยเพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่นๆแน่นอนใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับเติมด้วยตัวเองก็ง่ายหรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกันเติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน